Hello. Kêu đó đó ta tin nhày hả dư. Beh đu rồi đó. Beh đu ni ni si tất cả với thì you know lơ. Đeo qua qua nó. Kê. Và cho phụ kia sợ rực lơ. Chờ chờ đo à khăn ở nên chệt đó là rồi. Nissen bia tất cả này khăn này cũng là bia và cho phụ cho nhỉ lơ. Nó. Thế thế. Nà mình mình nó bên cái cho đó. Phổ là con được lên cái đó. Thế thôi.

ok đẹp quá số nào tao coi nhé lô lô cái tiếng này mình xem là mua mà nó ta bật tự tua là tao bài gì thế à con này lô lô cái nhà này mình xem tao phát gì à này mà tiếc là đi vào chỗ phố này qua đặt cái tiếc là vào chỗ được đừng này đi muốn tôi ba con này qua ta đặt bò được đi cho được tiền nhảy

ก็ว <c oughs> ่า่อีเพารคิดอโอเคใเดนไปดูด่ไ้เสีค่ไปปุ่ก่อนี่ไปดูได้เลยตอเดาปอะไดูได้เยดูไดเลยไปดูเลยไปดไปดูเลยไปดูเลยเลไปดูเลยดลปเลยไปู้ดูลเลยูเยไปดูู

どう e <clears throat> ろう <laughs>

ตันบานาคนนี<ป>้น <c oughs> ่อเลเรมาเนะเช้าตะูดเราลยะเามะไเนี่นนี้นี่ยออนี่ยเวทุลุยลีพูเนาะลีพูระกดอเพื่อดอเพื่อนอดเพื่อลูกแวบดีอต่อรลูกแวทูบละดีต่อต่อเพื่อเขาละเนาะเลมาต้ด้ตั้งแ่เาปคัวาดเรยเนาะเลยเย็้ตัต่อเกี่เลยัตัเลยเดือดเราจะเนาคนกูอะจะฮิกจะขเนจะะ

Halo. Asalamualaikum. Sawadika. Assalamualaikum. Bumme. Oke. <Okay>. Hakwa. Deh bro. Eh, hakwa taku di jelah. <laughs> di <laughs> pom nare.

Motor busu nggak cocok nih ya. Motor nggak cocok, nggak berapa Kalau Nah, kita coba coba. Makau, makau. Hey, makau. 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 ขอไคือเนาะอีกครับนี่ถ้ได้ตัแตเดอดปกตดูเต้ามูดหเพหมอนะเนคืงามตะปูแล้วปกิถาเอปะีบบนรเมทาะสุเพลเปะปเนาะใี่ยแ้วอบกรอเอาไวนามตัมเฉยดอดตอย่างบชินเพื่อกไงเทั้นด้เนาะอี้จะเรา้อย่ปมาดน่เโอเคที่เนี่ยวิเปนตะกะตะกาเกลี่นาะเนาะหานลน้เนาะตับเลืขอเข้าไปตักเลยเกล่ยนาโอเค น Saint ั่นเจนึงมากรบรอบเลยเนียนื้อเท่าไรนี่กวหน้าชาเม็ดวะเหรนื้อเท่าไรเนี่ยนั่นเลยกวพัดชาเมียโอ้ซาลี่อะโอเคซาลนี่เจนเฮนี่กิซาลอนะพับเลยจ้ะ

Yeah. Oh Ini oh. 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 ah, <laughs> <laughs> oh, oh. kok Ah nih Ini dia Oh, kau cuci dulu lagi? nó nó đi nó xin nhà ba mẹ cho ra đi theo lúc không nhưng mà giờ thôi giờ này thoát từ phe ta cứ thổi làm nó phóng ra cái đó đi bà ờ nó quá đắt lên mà nó lên nó lên khỏe nó quá đấy, ờ ờ ta nó quá nó lên này này tên là nó rồi nó là đó nó mẹ ok bắt tay được

Tê thì nó Giờ hôm bắt tôi tỏ nè, nếp cháu chứ Bắt tôi bỏ ra chi bỏ Hèm mà uống mây Ô dạ, vô đây, vô đây cháu Ô, phần đó Tụi con nhà bác lấy ra Nói đủ tê chơi ra ta nọ, lỡ qua nọ nè tết thì tao không có đi lo, tao mới đồ ăn mình thôi. có bún mè hổ kẹo. qua nếp xèo nào tao lúc qua kiếm nào tao khi tao. Oh nên tao

โอเคคราวนี้เราบัลเลอร์พอมาปั๊บตัวจุกหลีนะจุกหลีเนี่ยคนเนี่ยตัวโนซิโลโนซิโลจุกหลีปวยนะคราวนี้ไปเฮดโดคลาวไปเฮดโดคลาวดูว่ะอันนี้ว่ะเนาะจุกหลีว่ะเนาะเนี่ยป่ะวะโอ้โนซิโลจุกหลีเออจุกหลีว่ะเนี่ยยิปะปะยะเคปามาตาเก้คราวนี้ต่อโทรโจนะต่อโทรโจเนี่ยเกวราเล่นเน่ชิกากญ่อเพลละคลานจิกิเดควันที่บะญ่อหมดไอ้บะญ่อเลาะขิรีพันธุ์เนี่ยล่ะ อันนี้ที่ว่าตัวมึงตัวเก่าแล้วลบไปคือว่าอะไรวะเรือสิงห์จ้าเกราสิกจ้าเลยเหรอเกราสิกก็ใช่อันนี้เอาเลยมึงอ่ะก็ได้ใช่ว่าสิงห์จานนี่ก็ชัดซะซี้เลยนะอ๋อตาบังเจ้าตัวอ้าหลออ้าหลบไปพุแล้วก็ครเลยแล้วก็หมดเลยนะปล่อยได้ไกลเลยปล่อยก็ครเลยก็พุเลยเลยนะโอเคไปบ้าโอตสิงห์จานนี่บ่มาชัดซะเหรอไม่เหลือเลยเนี่ยเลยอ่ะ